ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมรู้ว่าเมื่อวานมีผู้ประสบภัย ซึ่งก็ผมเข้าใจดีแล้วก็เป็นห่วงทุกคนมาก แต่ว่าผมกับไนท์ซีนเอ็กเนี่ยเดินทางมาเล่นที่นี่พวกผมไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ผมคิดว่าพวกผมเหมาะสมเลย ผมกับไนท์ซีนเอ็กนั่งกินข้าวที่พื้น หน้าห้องน้ำที่โรงแรมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรให้เลย แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมที่ทำให้อิวอะ sound check ได้เลยอิวไม่ได้มา sound check ได้ด้วยซ้ำแต่เพื่อนๆรู้อะไรไหม จริงๆที่อิวขึ้นมาเนี่ยอิวมีสิทธิ์แค่เขาให้อิวอะมาเก็บของแล้วลงไปซะเพราะว่าอิวอะไม่ได้เงินนะครับ อิวคืนเงินเข้าไปหมดแล้ว แต่รู้อะไรอีกว่า อิวจะเล่นให้ทุกคนดูฟรีครับ550,000 บาท อะไรเนี่ยเอาไปมันไม่ได้มีค่ากับผม ผมไม่เอาเงิน550,000ในวันนี้นะครับ ก๊อฟมานี่ดีจีฟอสชูใบเสร็จดิลูกว่าเราโอนคืนให้เขาเท่าไหร่เนี่ยดูดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย เพื่อนๆวันนี้อิวไม่เอานะครับไอ้เงินครึ่งล้านอะไรเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็เพื่อนๆที่นี่ อิวลาหมาป่าทิ้งหมาป่ามาไกลมากเพื่อมาเล่นให้เพื่อนๆที่นี่ดู ไม่ใช่เพื่อเล่นให้คนจัดที่อิวไม่ได้รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วผมอยู่ที่นี่เพื่อคุณโดยได้เงิน0 บาท0 บาทนะครับ0 บาท เพราะฉะนั้นซาวนี่ไม่ใช่ซาวของผม ไม่ใช่ช่างซาวของผม ถ้ามันได้เท่าไหร่เล่นถึงได้เท่าไหร่อิวจะทำเพื่อทุกท่านครับ โอเคครับ
ขอเสียงดังๆให้กับอิวซีหนึ่งที
0 บาทที่ผมได้คือ0 บาท
นครปฐมส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยแล้ว
เธอจะซูเปอร์สตาร์เราก็ตามรู้ดีเธอจะคนดูเธอคือมหามุนีแต่ฉันแค่คนธรรมดา แค่คนธรรมดา คงไม่มีปัญญาไปหามหามุนีฉันก็ที่เธอมีมาว่าคืนนี้เธอไม่นอนฟังแต่ฉันรู้ไม่หลับแต่ยังองค์ประกอบหลัง คุยกันเป็นประจำอีกนั้นคุณเยวาโซฟี อยากที่คุณเววา